เราจะค่อยๆเล่าเพื่อที่จะให้ทุกคนเห็นภาพรวมของการทำออนไลน์ว่าทำยังไงนะคะ คุณจะไม่ต้องเหมือนเป็นคนที่คนมาคอยเปรียบเทียบคุณนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่คนทำออนไลน์ชอบถามคำถามเข้ามานะว่า คนชอบทักเข้ามาแล้วเงียบ นั่นแปลว่าคุณนะคะยังไม่ได้อยู่ในใจเขาค่ะ เพราะถ้าเกิดคุณอยู่ในใจเขานะคะ เขาจะทักมาหาคุณ แล้วคุณอาจจะตอบข้อโต้แย้งอะไรบางอย่าง เหลือเพียง 10-20% เท่านั้นค่ะ คุณอยากเป็นคนคนนั้นไหมคะครูพีมั่นใจค่ะว่าทุกๆคนทำออนไลน์ก็อยากที่จะเป็นคนคนนั้น สมมุติว่าคุณเดินไปนะคะ ที่ห้างสรรพสินค้าห้างหนึ่งค่ะ แล้วคุณก็เผอิญไปเจอกับร้านเพชรนะคะ แล้วเขาติดป้ายลดราคาอยู่ที่ 30% พอในขณะนั้นคุณเดินเข้าไปแล้วค่ะ พนักงานก็สวัสดีค่ะคุณพี่อะไรนู่นนี่นั่นไปนะคะ แล้วเขาก็ประกบตัวคุณแบบติดตัวคุณเลยค่ะ ไม่ให้คุณกระดิกไปได้เลยนะ แล้วเขาก็พยายามที่จะ hard sell คุณค่ะ ให้คุณซื้อซื้อซื้อ สักวงหนึ่งออกไปจากร้าน ครูพีถามค่ะ ว่าคุณจะรู้สึกยังไงคะ คุณจะรู้สึกมีความสุขสบายใจที่จะซื้อไหมคะ หรือคุณจะรู้สึกอึดอัด นะคะในท้ายที่สุดแล้วคุณก็อาจจะใช้คำพูดหรือว่าอะไรบางอย่างที่จะปลีกตัวออกมาจากร้านร้านนั้นค่ะครูพีจะยกตัวอย่างร้านที่2ค่ะ เดี๋ยวคุณพี่นะคะ เชิญเลือกตามสบายได้เลยนะคะ ถ้าคุณพี่ชอบวงไหนก็เรียกน้องได้เลยนะคะ แค่เริ่มต้นประโยคคุณก็รู้สึกสบายใจแล้วว่ากูจะซื้อหรือไม่ซื้อคงไม่เป็นไรแค่มาดูเฉยๆถ้าชอบแล้วเดี๋ยวค่อยซื้อหรือว่าอาจจะเก็บไว้ในใจก่อนถูกต้องไหมคะ เสร็จแล้วคุณก็ค่อยๆเดินอย่างสบายใจอยู่ในร้านนั้นค่ะ ดูแหวนวงนู้นวงนี้ที แล้วพอคุณหยิบแหวนสักวงหนึ่งก็ไปหยิบแหวนวงหนึ่งมาค่ะ แล้วเขาก็เข้ามาบอกคุณว่าคุณพี่คะ คุณพี่ทำธุรกิจอยู่หรือเปล่าคะ ถ้าคุณพี่ทำธุรกิจอยู่แหวนวงนี้เหมาะกับคุณพี่มากนะคะ นอกจากใส่แล้วดูน่าเชื่อถือ มันยังมีความหมายที่ดีด้วยค่ะ แหวนใบประกอบเนี่ย มันจะช่วยทำให้มีความเป็นมงคลนะคะคุณพี่ทำให้ธุรกิจของคุณพี่อะค่ะเจริญเติบโตค่ะ แล้วเขาก็ค่อยๆเล่าเรื่องแหวนวงนี้นะว่ามันมีกี่กะรัตคุณพี่ลองเลือกดูได้เลยนะคะ ให้ความรู้เกี่ยวกับแหวนวงนั้นค่ะ สุดท้ายแล้วคุณก็ฟังเขาอย่างเพลิดเพลินค่ะ แล้วคุณก็หยิบ บัตร credit card รูดให้เขาเลยจ้า นี่แหละค่ะ อันนี้คือตัวอย่างหนึ่งนะคะที่พนักงานขายคนนี้เขาทำไมคะเขาให้ก่อนไงแล้วเขาโชว์ความเป็นมืออาชีพพอลูกค้ารู้สึกเชื่อใจรู้สึกคล้อยตามเขาก็ซื้อได้โดยปริยายโดยที่เขาไม่รู้สึกอึดอัดใจเขารู้สึกสบายใจนั่นเอง
หากเราทำเพจหรือว่าบ้านของเราเนี่ยให้มีเสน่ห์ คนที่เข้ามาเห็นคุณเขาก็จะอยากติดตามคุณ แล้วก็อยากจะซื้อกับคุณในที่สุดค่ะ และนี่ก็จะช่วยทำให้คุณปิดการขายได้ง่ายขึ้น